ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้องโอ้บ่ได้รีวิวพี่น้องมึงจักเทีย ข้าขับจะรถพี่น้องเวลาเลยมีคนขับซอยปีนี้ ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นเพิ่นก็มีงานประจำเพิ่นเลยบ่ได้มาขับซอย บ้านสิได้ลงเกี่ยวของเจ้าของแล้วบัดนี้พอดีไอ้ พายุน่าจะออกแล้วมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกมาอยู่เพราะว่า ก็บ่เป็นหยังเขาผมมันยืนอยู่ มันน่าจะเกี่ยวได้ลำต้นมันมันก็แข็งนำ หรือว่าสิเกี่ยวของเจ้าของก่อนหาเงินหาเกี่ยวของเจ้าของแล้วมื้ออื่นสิไปหาเงินให้พี่น้องพอได้ใส่งวดค่ารถไถเนี่ยมันแต่รถผม บ่ได้ใส่งวดนะครับรถผมซื้อมาบ่ได้มีบ่มีงวดดอกคันนี้ มารีวิวพี่น้องเบิ่งไฟ โอ้ยมีแต่เขาเขียวๆนี่ตัวนี้ไปเกี่ยวเขานี้น่ะมาได้พี่น้องเด้อ อาติโต ว่ามีคนรีวิวให้พี่น้องเอ้ยก็ต้องถ่ายเองแล้วก็ขับเองพร้อมมันนะมันมีคนรีวิวให้มันก็สิโอเคอยู่ รถคันนี้ก็เคยบอกฟังแล้วพี่น้องแต่งเต็มเกี่ยวดัน เกี่ยวดันพี่น้องฝนตกก็เกี่ยวได้ มุดน้ำเกี่ยวเลย เกี่ยวดันข้อสปริง ตัวนี้ข้อสปริง อ๋อแล้วก็สายพานคู่พี่น้อง สายพานคู่ตัวนะ เอา สายพานขาดเส้นหนึ่งไปใช่เหรอ ตายบ่บ้านนี่เอา ว่าอยู่รถข้อคือติดดูแท้สายพานขาดข้างหนึ่งตายบ่ โอ้ สายพานขาดเส้นหนึ่งยังโมโหเลย ครับจะรถอย่างเดียวตาย กำลังสิรีวิวพี่น้องเบิ่งแล้วว่าขาดข้างหนึ่งเพิ่นโอ้สายพานมีหา มีหาสิบห้า แล้วสิโทรไปถามร้านอะไรเพิ่นปิดแล้วป่ะเนาะ รีวิวแล้วพี่น้องไปเรื่อยๆต้นสายพานขาดข้างหนึ่งคือบ่บอก
อ๋อ
พูนสายพานหัวเกี่ยว
ก็ยังว่าสายฟ้านขาข้างนึงที่ต้นมาใส่เส้นเดียว ใช่แล้ว
เอา
ขาดอยู่นั่น
หน้าพยเบบ่
กูเห็นกูบอกเขาว่ากูหูแล้ว ผมก็ยังว่าอยู่อันนั้นที่สายฟ้านขาดได้นึงใส่เส้นเดียวที่ต้น
ตาย โอ้ยสมบูรณ์กูว่าอยู่ข้อแล้วก็ติดดูแท้ผิดสังเกต
เดี๋ยวมันกำลังกำลังกำลัง
คนว่าฝนมันตกคนว่ามันก็ตกอีดีแหละพี่น้องมันก็เกี่ยวได้อยู่แต่ว่าเอาสายพานขาดข้างหนึ่งตาย พี่เด้สายพานหัวเกี่ยวนี่ แล้วนางมีสองเส้นไผนอสิแล่นไปซื้อให้บ่เนี่ย
เอาเงินมา โทรไปถามร้านน้องแซว
ร้านน้องแซวเนาะ เดี๋ยวมันสิได้มันสิได้ปลดลูกลอกตัวนี้นำเด้ต้น มันใส่ยาก
กูเห็นมันขายกูบอก โอ้ย
เขาบอกว่าจังไหนเว้ย
บอกว่าแต่ตัวนี้ มันเห็นจังไหน
ตายพี่น้องเลยโอ้สายพานหัวเกี่ยวขาดยังโมโหเกี่ยวเสย กลางเดียวก็เกี่ยวเสยตายมอมานี่มันสิได้ปลดน็อตตัวไหนหนอลืมเลยเด้บัดนี้เพราะว่ามันขาดดูอยู่ เออ ถ่ายพี่น้องเมืองก่อน โหนโอ้แต่งไฟสีพร้อม <laughs> จัดเต็มครับพี่น้องชุดชุดจัดเต็มเลย เกี่ยวดันข้อสปริงสายบ้านสองเส้น ตู้ตู้ยก ลากาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมาสับโอ้อยากให้พี่น้องรถเจ็ดสิบเห็นเบิ่งเด้อเด้อเดี๋ยวเด้อ รีวิวพี่น้องมาก่อน ก็สิมาสับสายน้ำมันรถผมบ่โหลดเลยครับเครื่องบ่โหลดบ่หยังเลยอยู่ปกติเลยเขามาสับสายน้ำมันให้ผมมันบ่ได้ผ่านก๊อกเลยดอกเขาเจ้าบอกให้ฟังอยู่ กะ ท่านหูอยู่ โอ้ไม่ใช่ลิงอย่างนี้กันตัวเดียวมาตรฐานแห้ง มันสิเกี่ยวเขาเจ้าของเลยพี่น้องเป็นเขาอุบลสอง เขางามแล้วเขายืนพร้อมพี่น้องเดี๋ยววิดีโอนี้ผมขอเพียงไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นก็กดไลค์กดแชร์ผมเนี่ย บอกทีมงานไปซื้อสายพานก่อนเลยเกี่ยวเส้นเดียวว่าอยู่มันจะมาติดดูแท้จะมา อ้ากระตึอ้ากระตึมา
หยังเปล่าว่าข่อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ